สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนักธนูแรงเอฟกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวอาวุธสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เป็นมือใหม่สายฟรีนะครับ แบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องมีใบวาร์ปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆนะครับ เราจะไม่สามารถวาร์ปไปมาตามเมืองต่างๆได้แบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็คือต้องมีตัวตัววาร์ปนี้นะครับ ถึงจะแบบวาร์ปไปไหนมาไหนได้นะครับ ก็อันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่มีใบวาร์ปนะครับ สามารถมาที่ตัว board market ตัวนี้ได้นะครับ เราก็กดที่ board market นะครับ กดใช้บอร์ดนะครับ แล้วก็กดซื้อสินค้านะครับ อันนี้เราก็จะเลือกตามราคานะครับ แล้วก็เราใส่ชื่อไอเทมไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นใบวาร์ปไปโฮล่านะครับ เราก็สามารถพิมพ์ว่าโฮล่านะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกดซื้อจากในบอร์ดได้นะครับ แต่ว่าตัวใบวาร์ปในบอร์ดก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบวาร์ปที่คนที่เป็นผู้เล่นนะครับ เอามาวางขายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าไม่อยากซื้อในบอร์ดนะครับ ในกิลก็มีขายเหมือนกันนะครับ เราสามารถไปที่ guild bar นะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ เราก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปนะครับ แล้วกดซื้อไอเทมนะครับ นี่ครับ จะมีใบวาร์ปไปตามเมืองต่างๆนะครับ ตัวเอลสคาโล สวนแห่งการเริ่มต้น เป็นเคน โฮล่า นอฟสเทลิกา เขตดิกิต อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตังค์หรือว่าไม่มีสปิน่าในการซื้อใบวาร์ปจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวนี่ครับ เมนู character แล้วก็เหรียญตาตรงนี้นะครับ แล้วก็เหรียญตาประจำสัปดาห์นะครับ ก็จะมีตัววาร์ปนี่ครับ เราสามารถได้ตัววาร์ปจากการตีบอสนะครับ นี่ครับ เขาจะบอกเงื่อนไขการตีบอสของเราอยู่นะครับ ว่าเราต้องไปตีบอสระดับไหนนะครับ ก็คือเราต้องเคลียร์ตัวบอสระดับ Nightmare นะครับ ก็จะมีตัวบอสระดับ Nightmare เลเวล หนึ่งถึงห้าสิบ นะครับ หรือว่าอันนี้จะเป็นตัวบอสระดับ Nightmare เลเวล ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ ก็สำหรับตัวบอสระดับ Nightmare ก็จะเป็นตัวบอสที่เป็นบอสสามดาวนะครับ เราก็จะได้เป็นตั๋ววาร์ปมาครับ ตั๋ววาร์ปมันก็จะมีข้อดีก็คือเราสามารถใช้วาร์ปไปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับเราก็จะไปเริ่มค้นหาอาวุธกันนะครับ ที่แรกที่เราจะไปก็จะเป็นตัวเอิร์นเคนนะครับ นี่ครับ เราก็จะวาร์ปมาที่เอิร์นเคนแล้วนะครับ สำหรับ อาวุธชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็น ตัวดาบมือเดียวนะครับ ก็จะอยู่ วาร์ปตรงนี้ครับ วาร์ปฝั่งขวาของเมืองนะครับ เราจะมาตรงทุ่งหญ้าทูบาสตรงนี้นะครับ แล้วก็เรา ต้องเดินมาทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ตรงถนนวานเซโลตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปครับ ไปอีกหนึ่งวาร์ป อันนี้เราก็จะมาถึง ตรงถนนเอลดันกันแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็น area หนึ่งนะครับ area หนึ่งจะยังไม่มี ตัวดอกดาบนะครับ แล้วก็ไป area สองนะครับ นะครับ เราก็เดินตรงไปครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับวาร์ปถัดไปนะครับ นี่ครับ ตัวที่เป็น หมาป่าสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ตัวเออไรตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวหมาป่าตัวนี้นะครับ ก็จะ drop ตัวดาบมือเดียวนะครับ ดาบมือเดียวที่ drop ก็จะเป็นตัว นี่แหละครับ โซเทลนะครับ สำหรับตัวโซเทลก็จะเป็นตัวดาบ เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีตัวธาตุลมนะครับ แล้วก็มีอัตราขี้ค่อนนะครับ ยี่สิบห้า แล้วก็มีอาวุธเจาะเข้านะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับดาบช่วงแรกๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว รูปร่างหน้าตานะครับ ตัวโซเทล แล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไปอันนี้เราจะไปเมืองโคล่ากันนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาอยู่ที่เมืองโคล่ากันแล้วนะครับ ก็สำหรับอาวุธชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวไม้เท้านะครับ เรา ต้องเดินมาทางของฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ตรงทิศตะวันออกตรงนี้ครับ แล้วก็เดินเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้ครับ อันนี้เราก็จะมาถึงตรงทางน้ำใต้ดินอาร์ทิเมียแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวที่ drop ไม้เท้านะครับ ก็จะเป็นตัว monster ตัวนี้ครับ ตัว Sinking Eye ตัวนี้ครับ ก็สำหรับตัว Sinking Eye นะครับ ก็จะ drop ตัวไม้เท้านะครับ แล้วก็ตัวโน้ตเสียงดังนี่ครับ สำหรับตัวโน้ตเสียงดังนะครับ ก็จะไว้สร้างเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะครับ ซึ่งค่อนข้างราคาดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ตัวไม้เท้าที่ drop นะครับ ก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัว Crystal Rod นะครับ ก็จะมี เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มี บวก เอ ที เค ไม่ใช่ตัว เอ็ม เอ ที เค นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว เวทเจาะเข้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวทำลายป้องกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับ ช่วงเล่นแรกๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว รูปร่างนะครับ รูปร่างลักษณะของตัว Crystal Rod นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไปก็จะอยู่ map ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีตัว บันไดตรงนี้ครับ ให้เราเดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็เข้า warp ฝั่งขวามือนี้ครับ นี่ครับ เราจะอยู่ที่เมืองอาร์ทิเมียนะครับ บนหลังคานะครับ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี ทางลงอยู่ฝั่งขวาตรงนี้ครับ ครับ ทางลงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเดินไป warp ถัดไปกันนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ แล้วก็เข้า warp ไปเลยครับ เราก็จะมาอยู่ที่ จัตุรัสโดมานะครับ จริงๆตัวนี้ก็ค่อนข้าง ดีอยู่เหมือนกันครับ ตัวนักสู้ไลอาร์นะครับ มันจะมีตัวดาบใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าดาบใหญ่ตรงนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่เราจะมา drop ตัวคาตานะกันนะครับ ตัว Cannon Golem นะครับ นี่ครับ มันจะเขียนอยู่ว่า drop ดาบประกายแสงนะครับ สำหรับตัว ดาบคาตานะที่ drop จากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว คาซาคิริตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ธาตุแสงนะครับ แล้วก็พลังโจมตีด้วยอาวุธ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตรา critical สามสิบ นะครับ ก็มี haste ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับช่วงเริ่มต้นแรกๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวรูปร่างลักษณะนะครับ ของตัวคาซาคิรินะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ เราจะกลับไปที่ โทล่ากันนะครับ อันถัดไปก็จะเป็นหอกนะครับ สำหรับหอกเราก็เดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าวาร์ปนี่ครับ อันนี้เราก็จะอยู่ที่ทางน้ำใต้ดินอาร์ทิเมียทิศใต้กันนะครับ แล้วเราก็จะเดิน ไปตรงที่เป็นบันไดไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็เข้าวาร์ปไปเลยครับ เราจะอยู่กันที่ คุกเกอร์โวนะครับ ก็จะมีตัวที่ drop หอกอยู่ครับ เป็นตัวทหารถือหอกอยู่นะครับ จะชื่อว่า ผู้คุมเรือนจำไลอาร์คตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะมีเขียนว่า drop หอกไว้อยู่นะครับ ก็สำหรับตัวหอกที่ drop จากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Noble Gravy ตัวนี้นะครับ สำหรับ เอ ที เค พื้นฐานหอกก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ็ม พี นะครับ เพิ่ม Max เอ็ม พี อยู่ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็ มีอัตรา critical สามสิบ นะครับ แล้วก็ทำลายป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับหอกเริ่มต้นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปร่างลักษณะของ Noble Gravy นะครับ แล้วก็ เราจะไปเมืองถัดไปกันครับ อันนี้เราก็จะไปที่ นอฟสเทลิกากันครับ นี่ครับ เราก็จะถึงที่ นอฟสเทลิกากันแล้วครับ เราก็จะไป drop หมัดกันครับ ก็จะอยู่วาร์ปฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ นี่ครับ เราจะมาถึงตรงที่ ป่าโคลันเน่แล้วครับ เราก็เดินมาทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงทางแยกตรงนี้ครับ อันนี้ก็ ผมจะหลุดจากเซิร์ฟเวอร์นิดนึงนะครับ แล้วก็ เข้ามาทางวาร์ปตรงนี้เลยครับ แล้วก็อันนี้เราจะมาที่ป่าโคลอนเน่ทิศเหนือกันแล้วนะครับ ตรง area ที่สองนะครับ ก็สำหรับ ตัวที่เราจะมาตีดอกหมัดนะครับ ก็จะเป็นตัววูแจ็คตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นหมาป่านะครับ ก็สำหรับตัววูแจ็คนะครับ ก็จะมีตัวสนับมือนะครับ แล้วก็ตัวหัวใจหมาป่าฉลามนะครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็สำหรับตัวหัวใจนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบไว้สำหรับทำยานะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็สามารถฟาร์มกันเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ตัวหมัดที่ drop จากตัววูแจ็คตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ลูบัสคอนะครับ สำหรับตัวลูบัสคอนะครับ ก็จะมี เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นธาตุมืดนะครับ แล้วก็ เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตรา critical บวก สิบห้า นะครับ แล้วก็ความแม่น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลักษณะของตัว ลูปัสคอนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ เราจะไปกันที่สวนหิมะน้ำแข็งกันนะครับ แล้วก็กดไปวาร์ปกันเลยครับ นี่ครับ เราจะอยู่ที่สวนหิมะน้ำแข็งกันแล้วครับ ก็สำหรับตัวสวนหิมะน้ำแข็งนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ วิหารแห่งความมืดนะครับ เราจะเดินทางไปที่วิหารแห่งความมืดกันนะครับ อันนี้เราก็เดินมาทางนี้นะครับ แล้วก็เดินเข้าวาร์ปไปนะครับ อันนี้เราจะอยู่ที่ ภูเขาเอลฟ์กันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปทางวาร์ปตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น area ที่สองนะครับ ทางแถวนี้ก็อาจจะแบบ ไกลนิดนึงครับ แล้วก็ เลี้ยวทางขวาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ เลี้ยวมาทางซ้ายตรงนี้ครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ ทางวาร์ปตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นตัว mini boss นะครับ สีเหลืองๆ อันนี้เราจะมาถึงตรง หน้าวิหารกันแล้วครับ ก็คือตัว ทางเข้านะครับ ทางเข้าวิหารแห่งความมืด แล้วก็เข้าไปในวิหารกันครับ นี่ครับ เราจะมา อยู่ที่วิหารแห่งความมืดกันแล้วครับ สำหรับตัวที่เราจะมา drop กันนะครับ ก็จะเป็นตัว Dead Hound ตัวนี้ครับ ก็สำหรับตัว Dead Hound นะครับ ก็จะเป็น bowgun นะครับ ที่เรามา drop กัน ส่วนตัว bowgun ที่ drop จากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น อาฟาร์มตี้ bowgun ตัวนี้นะครับ จะมี เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี status ที่เป็นธาตุมืดนะครับ แล้วก็ เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวอัตรา critical ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ตัว เอ็ม พี สูงสุด หรือว่าตัว Max เอ็ม พี สองร้อย นะครับ แล้วก็จะมีต้านธาตุแสง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว รูปร่างนะครับ ของตัว อาฟอมตี้โบกันนะครับ ก็เป็นโบกันที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับช่วงแรกๆ แล้วก็ ถัดไปนะครับ ถัดไปเราจะไปกันที่ เขตดิกิตกันนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราวาร์ปมาที่เขตดิกิตกันแล้วนะครับ ก็จะมีตัว วาร์ปด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ตรง เอเวน พาซิดาตรงนี้ครับ ก็จะมีตัว drop อาวุธอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวกอบลินประสิทธิ์นะครับ สำหรับตัวกอบลินประสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ก็จะ drop เป็นตัวดาบสองมือนะครับ ตัวดาบสองมือที่ drop จากตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้ครับ ตัว Staff แปด สำหรับตัวสลัด Staff แปด ตัวนี้นะครับ ก็จะมี เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นธาตุมืดนะครับ อาวุธเจาะเข้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา critical สิบแปด นะครับ แล้วก็จะมี ลด damage เลียดพื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างเป็น status ที่ ดีนะครับ แล้วก็ เอ ที เค ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับดาบตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว รูปร่างของ Staff Aid นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ตัวผนึกโลหิตพเนจรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะ drop เป็นตัว อุปกรณ์เวทนะครับ หรือว่าตัวปีกนั่นเอง สำหรับตัวปีกที่ drop จากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Aqualator นะครับ สำหรับตัว Aqualator นะครับ ก็จะเป็น เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ มี เอ็ม ที เค บวก หนึ่งร้อย นะครับ สำหรับตัว เอ็ม เอ ที เค ตัวนี้ก็ ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี เอช พี สูงสุด บวก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม พี นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ตัวการฟื้นฟูอวอยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ การที่เราจะเอาไปใช้หรือเอาไปฟาร์มก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็สำหรับช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เราจะกลับไปที่ เขตดิกิตกันนะครับ อ๋อ แล้วก็ เมื่อกี้ ผมลืมบอกไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัว รูปร่างของ Aqualator นะครับ แล้วก็อันนี้เราจะกลับไปที่เขตดิกิตกันนะครับ หลังจากที่เรากลับมานะครับ เราก็จะขึ้นไปด้านบนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะมาที่เขตลาบินกันนะครับ จริงๆก็ ผมเคยสอน drop ตัวธนูไปแล้วครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จะพากันไปอีกรอบนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาอยู่ที่เขตลาบินกันแล้วนะครับ เราก็จะเดินตรงไปนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอสคุสนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนเดจาวูนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนตัว drop ธนูมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง แล้วก็อันจะเป็นตัว ธนูที่เราเคย drop กันนะครับ แล้วก็ ข้าม สะพานถัดไปนะครับ แล้วก็เราจะมาถึง ตัวที่ drop ธนูแล้วครับ ตัว tester ตัวนี้ครับ ก็สำหรับตัว tester ตัวนี้นะครับ มันก็จะ drop ตัวไม้ลาบินกับตัวธนูนะครับ ที่น่าสนใจ สำหรับตัวไม้ลาบินนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็คือ มันจะเป็น ตัว item สำหรับเดิน quest นะครับ เดิน quest หลักนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มไว้ใช้กันก็ได้นะครับ ไม่ก็เอาไปขายก็ได้ราคาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ธนูที่ drop จากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เอลฟินโบนะครับ ก็จะมี เอ ที เค พื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นธาตุแสงนะครับ แล้วก็ความแม่น สามสิบ นะครับ แล้วก็อัตรา critical นะครับ สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว รูปร่างของเอลฟินโบนะครับ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับตัว damage แล้วก็ คริก็อาจจะ ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ หลังจากที่ ดูคลิปกันมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า ตัวอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ มีค่า critical ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ เป็นค่าที่ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับช่วงที่เราเล่นแรกๆนะครับ ไม่ใช่แค่แรกๆหรอกครับ จริงๆก็ ทั้งเกมแล้วก็ตลอดไปมันก็จะเป็นตัวค่า critical ตัวนี้ครับ ที่ จะอยู่กับเรายาวๆนะครับ ตัวอัตรา critical นะครับ เพราะว่า ถ้าตัวอัตรา critical ของเรามันสูงนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถโจมตี monster โดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสำหรับเกมนี้นะครับ เวลาเราตีติดครินะครับ มันก็จะตี monster โดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าตัวอัตราคริเราก็ต้องดันให้ถึง หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็จะดันกันให้ถึง หนึ่งร้อย แต่ว่าถ้าไม่สามารถทำได้ก็ พยายามดันให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เราจะไปที่โคล่ากันแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ เราจะมาที่บอร์ด market กันนะครับ ก็จะเป็นตัวหมวกนะครับที่ผม จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีตัว หมวกหมีน้อยตัวนี้นะครับ สำหรับตัวหมวกหมีน้อยนะครับก็จะมีตัวอัตรา critical สิบห้านะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ จะเป็นตัว ผ้าพันหัว มัมมี่นะครับ ก็จะมี อัตรา critical อยู่ที่สิบแปดนะครับ อันนี้ มันจะมีอยู่ สองแบบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอัตรา critical ที่สิบห้านะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นของที่ มีให้ drop อยู่ตลอดนะครับ ก็จะเป็นตัว hood มันกูลนะครับ อัตรา critical อยู่ที่สามสิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกของเพิ่มเติมที่ผมจะขอแนะนำนะครับ ก็สำหรับไว้สำหรับดันคินะครับแล้วก็ สำหรับตัว แหวนนะครับ หรือว่าตัวเครื่องรางนะครับก็จะเป็นตัว กำไลม้าน้ำนะครับก็จะมีอัตรา critical อยู่ที่ยี่สิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ